เรื่องเล่าในคืนสยอง การละเล่นซ่อนหา เป็นการเล่นโดยจะมีอยู่สองฝ่าย คือฝ่ายหาและฝ่ายซ่อน ฝ่ายหาจะมีผู้เล่นเพียงหนึ่งคน โดยก่อนที่เขาจะหานั้น เขาจะต้องปิดตาหรือไม่ก็ฟูบหน้าไปกับผนัง และให้อีกฝ่ายหนึ่งทำการไปซ่อน พออีกฝ่ายหนึ่งวิ่งไปซ่อนตามจุดต่างๆ พวกเขาก็จะตะโกนว่าพร้อมแล้ว ซึ่งนั่นก็คือสัญญาณบ่งบอกให้ฝ่ายหาทำการหาพวกเขา และเมื่อฝ่ายหาพบเจอคนที่ซ่อนอยู่ เขาก็จะชี้นิ้ว และเอ่ยชื่อของคนคนนั้นออกมา ซึ่งคนที่ถูกพบเจอเป็นคนแรก ในรอบต่อไปก็จะกลายเป็นผู้หา และการละเล่นแบบนี้จะสามารถเล่นกี่คนก็ได้ไม่จำกัด และยิ่งถ้ามีผู้เล่นเยอะ การละเล่นแบบนี้ก็ยิ่งจะสนุกขึ้นไป แต่เรื่องราวสยดสยองของการละเล่นแบบนี้ก็มีอยู่นะครับ บางทีคนที่กำลังแอบซ่อนอยู่ อาจจะมีผีมาลักซ่อน หรือไม่ก็จะมาคอยบังตา เพื่อที่จะไม่ให้ผู้เล่นผู้อื่น มองเห็นหรือได้ยินเสียงของคนผู้นั้น จนกระทั่งจะมีผู้รู้วิชามาทำพิธีเพื่อให้ผีตนนั้นคลายมนต์สะกดที่บดบังผู้เล่นอยู่ และเรื่องราวเกี่ยวกับผีลักซ่อนที่ผมเคยได้ยินมา มันก็เกิดขึ้นที่ภาคอีสาน ในวันหยุดฤดูร้อน โดยจะมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งที่นัดมาเล่นซ่อนแอบที่หลังโรงเรียน โดยที่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่ามีความสยองกำลังรอพวกเขาอยู่ อ้ำมื้อนี้พ่อแม่เฮาบ่อยู่บ้านก็เลยได้เอาน้องสาวเฮามานำเด้อสิถิ่มไว้อยู่บ้านก็บ่มีไผดูแลนั่นนะ ถ้าสิเล่นอิหยังมื้อนี้ก็ขอให้เด็กผู้หญิงสามารถเล่นได้นำเด้อ ก็ได้อยู่เพื่อน แต่ว่าเฮาบ่เล่นได้เฮือนน้อยนั่น เอ้า เฮาก็เล่นอันที่ผู้ชายเล่นได้นำติ เฮาขอเสนอว่า เล่นซ่อนแอบเพี้ยน เอ้า บักจอบ เออ กูบักจอบเอง ว่าจังไดมึงสิเล่นนำอยู่บ่ เอ้า เอาจังสั่นก็ได้ตัว และไผสิเป็นคนหาก่อน โอ้ย บักชิน มึงซะมาโง่ซะมาปึกแท้เพี้ยน เฮาก็เป่ายิงฉุบติ เป่ายิงฉุบน่ะมึงรู้จักบ่ โอ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ บักจอบ กูก็บ่ได้โง่ปานนั้น เอามาเริ่มกันเลย เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
อ้าวบักชิน มึงแพ้แล้ว มึงต้องเป็นคนหา เออ นับ1 ถึง 100เลยมึง เดี๋ยวพวกเฮาสิไปซ่อน เฮ้ย ออกกันไกล แพ้ได้จังไดวะ เซ็งเลยหามเงย และชิน ก็เริ่มนับเลขจาก1 ถึง 100ก่อนที่จะถามฝ่ายที่ซ่อนนั้นว่าพวกเขาพร้อมหรือยัง พออีกฝ่ายตะโกนคำว่าพร้อมแล้ว ชินก็เริ่มทำการค้นหา และคนแรกที่เขาได้พบเจอนั้นก็คือจอบ ที่กำลังหลบอยู่ที่หลังต้นไม้ ส่วนคนต่อมาก็คืออ้ำ ที่หลบอยู่ใต้ถุนบ้านใกล้ๆละแวกนั้น จากนั้นชินก็เริ่มมุ่งหน้าหาน้องสาวของเขาต่อ แต่ก็ไม่มีวี่แววของน้องสาวของเขาเลย จนเวลาได้ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง พวกเขาก็ยังหาไม่เจอ ทั้งสามก็เลยคิดว่าน้องสาวของชินนั้นคงจะหนีกลับบ้านไปก่อน ทุกคนก็เลยตัดสินใจที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน แต่พอชินกลับมาถึงที่บ้าน เขาก็ไม่เห็นวี่แววของน้องสาวตัวเอง จากนั้นชินก็ได้ตะเวนหาน้องสาวของเขาอยู่รอบๆหมู่บ้าน แต่ก็ไม่เห็นวี่แววที่จะได้พบน้องสาวของตัวเองอยู่เลย ชินเดินอยู่รอบบ้านของตัวเองแล้ว ก็ไม่ยักจะเจอใครอยู่ในบ้าน จนพ่อแม่ของเขานั้นได้กลับมาถึงที่บ้าน และได้พบชินในสภาพที่นั่งกอดเข่าร้องไห้ ปากของชินนั้นก็ได้แต่พร่ำบ่นว่าตนได้ทำน้องสาวหายไป จนพ่อของชินได้เดินมาปลอบใจให้ชินนั้นใจเย็นขึ้น จนชินนั้นเริ่มได้สติ เขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับวันนี้ให้พ่อฟัง เมื่อพ่อนั้นได้ฟังทุกอย่างจากปากชิน คุณพ่อก็ได้พาชินออกไปตามหาน้องสาวอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ ก็ได้เริ่มจากจุดหลังโรงเรียนและเดินไปเรื่อยๆในละแวกนั้น แต่ก็ไม่ได้พบวี่แววของน้องสาวแต่อย่างใด จนพวกเขา ได้ยินเสียงของชายแก่คนหนึ่งที่กำลังร้องเรียก พวกเจ้า เดิกดื่นเที่ยงคืนแบบนี้สิพากันไปไส พวกคอยมาตามหาเด็กน้อยผู้หญิง โอ้ยบ่มีดอกเด็กน้อยผู้หญิงแถวนี้นะ แต่ลูกสาวของผมหายไปครับ เพราะว่ามาเล่นซ่อนหาแถวๆนี้ ก็เลยออกมาตามหาครับ ลุงพ่อจะเห็นเด็กน้อยผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยู่บ่ ห่วยห่วยบ่แม่นผีมันลักไปเสื่องบ่นะ อ้าว หมายความว่าจังไดครับนี่ เออ เอาจังสิละกัน เดี๋ยวข่อยสิลองทำพิธีเบิงเพื่อผีมันปล่อยลูกสาวของเจ้า บางเทื่ออาจสิหาเจอ ข่อยเบิ่งทรงพวกเจ้าแล้ว ก็น่าสิไปหามาเบิดแล้วละแถวนี้นะ แม่นแล้วครับ ผมไปหามาเบิดแล้ว แต่ก็บ่เห็นเจอเลย หลังจากที่ลุงพานโลง ได้ทำพิธีคลายมนต์สะกดบทบังตาได้ประมาณ 10-20 นาที มันก็มีเสียงร้องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้น ชินและพ่อจำได้ดีว่า เสียงนี้เป็นเสียงของน้องสาวที่หายไป ทั้งสองเลยรีบวิ่งไปดูยังต้นเสียงนั้น ก็ได้พบว่าน้องสาวกำลังนั่งร้องไห้กอดเข่าอยู่ คุณพ่อก็เลยเข้าไปปลอบใจเธอ แต่พอน้องสาวเริ่มได้สติขึ้นมา พ่อก็ได้บ่นเกี่ยวกับเรื่องที่เธอหายตัวไป และเรื่องราวที่จะได้ฟังต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องราวของน้องสาวของชินที่หายตัวไปนะครับ ซึ่งน้องสาวของชินได้เล่าให้ฟังว่า ในขณะที่เธอกำลังหาที่ซ่อนอยู่ เธอก็ได้ไปเจอพุ่มไม้ที่พอจะซ่อนตัวของเธอได้ เธอก็เลยเข้าไปซ่อนณที่ตรงนั้น แรกๆที่เธอเห็นชินและเพื่อนหาไม่เจอ เธอก็รู้สึกสนุก แต่พอเวลาผ่านไป เธอเห็นชินและเพื่อนกำลังแยกย้ายกันกลับบ้าน เธอเลยตะโกนออกมาว่าเธอนั้นจะกลับด้วย แต่กลับไม่มีเสียงออกมา และจะเดินออกจากพุ่มไม้ตรงนั้นก็เดินออกมาไม่ได้ แต่แล้วจู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงแหบแห้งของหญิงชราคนหนึ่ง ที่กระซิบอยู่ข้างๆหูของเธอ และเสียงนั้นมันก็ดังขึ้นมาว่า
ไม่มีใครหาเธอเจอหรอกแม่หนู
พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่น่าขนลุก น้องสาวของชินบอกว่า เธอมองไม่เห็นว่าหญิงชราคนนั้นเป็นใคร เธอได้ยินแค่เพียงเสียงแหบแห้งของเธอเท่านั้น และหญิงชราก็พูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นว่า ไม่มีใครเจอเธอหรอก จนไม่รู้ว่าเวลาในตอนนั้นผ่านไปนานเท่าไหร่ จากนั้นน้องสาวของชิน ก็ได้เห็นชินและพ่อเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนั้นหลายครั้ง แต่พอเธอจะตะโกนออกไปกลับไม่มีเสียง เธอพยายามแล้วพยายามอีก ในทุกครั้งที่ชินและพ่อเดินผ่านไป แต่เธอกลับไม่มีเสียงออกมาอย่างเช่นเคย และในตอนนั้นน้องสาวของชินก็เริ่มหมดหวัง และเธอก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น จนชินและพ่อผ่านมาเจอ และตั้งแต่บัดนั้น น้องสาวของชินก็ไม่กล้าเล่นซ่อนแอบอีกเลยครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีลักซ่อนแบบนี้ไหม ถ้าเคยเจอก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังได้ ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบคลิป ขอบคุณครับ